สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ นะครับวิดีโอนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ทำมาจากวิดีโอที่ผ่านมา ซึ่งก็คือเป็นโปรแกรมที่มี structure แล้วก็มี time มี hour แล้วก็ minute สุดท้ายก็มาบวกกัน แล้วก็การทำงานของมันเนี่ย มันก็จะทำการ pass แบบ value ใช่ไหมครับ มันก็จะทำการ copy time variable time ตัวนี้มาหาฟังก์ชันตัวนี้ ซึ่งจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็น formal นะครับ มันจะทำการcopy actual มาหา formal จากนั้นมันทำการ calculate เสร็จ มันก็จะ return เป็นแบบstructure type นะครับ พอมัน return แบบ structure type มันเท่ากับพอมัน return เสร็จละ ก็มันคือ return ตัวนี้นะครับ ก็คือว่า return ไปหา total แล้วจากนั้นในเมื่อฟังก์ชันนี้จบการทำงานมันก็จะ destroy variable ของฟังก์ชันตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งการทำงานแบบนี้มันจะช้าใช่ไหมครับ มันจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ เพราะว่าการถ้าสมมติว่าเป็นstructure ที่มีโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะทำการ copy แต่ละครั้งมันช้านะครับ อีกวิธีหนึ่งซึ่งคือการ pass แบบ address ซึ่งก็คือแทนที่จะเป็นแบบ variable ธรรมดา แล้วก็ pass address ของมันซะด้วยใส่ address of operator แบบนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น address of operator ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราใส่ address of operator ไอ้ฟังก์ชัน prototype ของเราแล้วก็ฟังก์ชัน definition ของเราก็จะต้องเปลี่ยนไปนะครับ ตรงนี้แทนที่จะเป็นธรรมดาแล้วก็ใส่เป็นแบบ pointer ซะ pointer ของ time นะครับ variable ที่ชื่อว่า a ดังนั้นตรงนี้ผมก็จะเปลี่ยนเป็นทุกครั้งที่คุณใช้ pointer นะครับ คุณก็จำไว้ว่าเราจะเข้าถึง element ของมันเนี่ย member ของมันเนี่ยโดยใช้ arrow shift operator หรือว่า indirect operator แบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้ครับแล้วก็แบบนี้ครับ เห็นง่ายๆ ง่ายๆเลยใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือว่ามันเป็น pointer นะ ดังนั้น pointer จะเข้าหา hr แล้วก็ minute เนี่ย hour แล้วก็ minute โดยใช้ตัวนี้จะใช้ dot ไม่ได้แบบนี้ครับ ผมจะลองรันดูโปรแกรมนี้ก็น่าจะทำงานถูกต้องทุกอย่าง เห็นไหมครับ มันทำงานผ่าน หรือว่าถ้าคุณอีกแบบหนึ่งซึ่งก็คือจะใช้แบบ dereference ซึ่งก็คือตอนแรกมันเป็น a ใช่ไหมโอเค ในเมื่อผมจะต้องการเข้าถึง a hr ของ a ดังนั้นผมก็ต้องทำการ dereference a ก่อน ซึ่งถ้าตรงนี้มันเป็น pointer ถ้าคุณ dereference เสร็จคุณก็จะได้ข้อมูลของมันใช่ไหม ข้อมูลของมันแล้วอะไรอีกอะข้อมูลของมัน .hr แบบนี้นะครับ คุณก็จะได้ละ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณรันแบบนี้ คุณก็จะรันไม่ผ่านเพราะว่ามันติดปัญหา precedent operator อยู่ ซึ่งก็คือว่า dot เนี่ยมันมีค่า precedent สูงกว่า star ดังนั้น มันก็จะทำการ a r ก่อน แล้ว a คืออะไรล่ะ a มันไม่รู้จักไง แต่ว่ามันรู้จักว่า a คือ pointer มันไม่รู้จักว่า a มันคือ variable ของ time ดังนั้น เพื่อจะต้องการให้ dereference a ก่อน คุณก็ต้องใส่ parenthesis ตรงนี้เพื่อให้แน่ใจว่า compiler มันจะ execute ตรงนี้ก่อน จากนั้นก็ dot เข้าไปหา hour แบบนี้ครับผมจะลองรันดูซึ่งก็ผ่านเหมือนกัน เอาครับผม การบ้านที่ฝากไว้ก็คือว่าคุณลองไปทำตรงนี้ดูนะครับ เปลี่ยนจาก sum function เนี่ย จาก pass by value เป็น pass by address ดูนะครับ แล้วตรงนี้คุณก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมทำตรงนี้ครับ เอาละครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับผม